เฮ้ยหัวหน้าเรียกเลยแต่เช้าเนี่ยโอ้ยคนก็ง่วง มาล้างหน้าก่อนดีกว่า เฮ้ยล้างหน้าล้างหน้าอึ๊บล้างหน้าล้างหน้าอู้ โอเคสดชื่น ไปหาหัวหน้าดีกว่ามีอะไรเนี่ย จุ๊บโอ้ยปิดก่อนปิดก่อน โอเคเราไปหาหัวหน้าดีกว่า สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีฉันมีภารกิจที่นายทำนะก็คือ นายต้องไปเอาของสิ่งนี้ ของสิ่งนี้ครับใช่แล้วเพราะว่า มันถูกขโมยไปจาก ศูนย์แล้วนะถ้านายทำภารกิจนี้สำเร็จฉันจะให้รางวัลกับนายและก็ ฉันจะให้อุปกรณ์กับนายเพื่อไปจัดการกับเจ้าพวกนั้นใครขโมยไปครับเจ้าพวกโจรนะนายก็เอาของในกล่องได้เลย ปืนนี่เหรอครับ ใช่ใช่ใช่นายไปจัดการมันได้เลยนะ ขอให้โชคดีนะ ขอบคุณครับเปิดครับ เอ้ย ปืนนี่ก็มีตั้งหลายอันนะโอ้โหให้มาหลายอันทำไม จะ มันจะโหดขนาดไหนกันเชียวพวกโจรเนี่ย โอ้ยเดินไปเดินเล่นดีกว่าแล้วก็เจอ เดินเล่นหัวหน้าไม่บอกแล้วยังไงพวกโจร ยิง
เฮ้ยพวกเราจัดการมันเร็ว
นี่นะ
มันจะมาขโมยของพวกเราจัดการมันจัดการมัน
นี่นะ จะเข้ามาแล้ว นี่นะ นี่นะ มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนี่ไงมันน่าจะอยู่แถวนี้แถวนี้ด้วยแหละเจ้ารังโจร ต้องเตรียมปืนไว้เสมอ อยู่แถวนี้แหละถ้ากระสุนหมดจะทำไงเนี่ยโอ้โหเหลือแค่11นัดเอง เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
พวกเราจัดการมันเร็วมันจะมาขโมยของ
ไม่นะลูกกระสุนหมดแล้ว
ฉันหัวหน้าครับผมจัดการให้ครับ
ลูกกระสุนหมดงั้นก็ใช้หมัดได้แหละ
แกฆ่าหัวหน้าฉันเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
น้อยนี่แก
นี่แน่
จะฆ่านี่นะ นี่นะ
นี่แน่
แก
นี่แน่
นี่แก
นี่แน่มาดิ
นี่นะ
สิ
เอ้ยอย่ามาตีฉันสิ
เอาสิ
โอ๊ยเจ็บ เอ้ย
มาดิ มาดิ
นี่ แก
มาดิ มาดิ
นะแก
เอ้ยกว่าจะตาย เอาของนี้ ไม่มีเดี๋ยวเต้สุดท้ายเราต้องอยู่ เอาเฮ้ยไม่มีเอ้ยเดี๋ยวนะ อึ๊บนี่ไงฉันเห็นละ โอเค นี่ไง ปืนแล้วเนี่ยมันเหมือนมังกรเลยลองยิงหน่อยดีกว่าเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย มันยิงไฟได้แล้วเนี่ยเฮ้ย มีหน้าละอุ้ยมีหน้าละหัวหน้าถึงให้เอากลับ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันว่า ฉันจะ จัดการหัวหน้า เออเดี๋ยวไปแกล้งบอกว่าได้มันนะไม่ได้แกล้งบอก สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีได้ปืนเรียกได้แล้วครับผมส่งมาให้ฉัน หัวหน้าผมมีจะบอกอะไรเหรอ หน้าครับ อะไรพูดมาสิลาก่อน ไม่นะ
ไอ้คนทรยศ
ในที่สุดก็ หายสักที ทำอย่างนี้มานานแล้วอยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วให้ฉันทำแต่อะไรฆ่าคน ฉันก็ไม่อยากฆ่าพวกโจรพวกนั้นหรอกฉันก็อยากได้แบบดีๆนะของ ไว้เจอกันใหม่ครับหัวหน้าผมไปละ ได้ปืนมาละ เดี๋ยวไปช่วยคนดีกว่า เอ้ยปิดประตูดิ ไปละ หัวหน้าเจอกันนะผม ว่าแต่ในปืนนี่ก็ดีเหมือนกันนะแรงเหมือนกัน ชึบ กระโดดดิ ไปละ กลับบ้านดีกว่าเราไปนอนต่อดีกว่าโอ้ยหัวหน้านี่เรียกเลยเช้า ไปแล้วโอ้ยง่วงง่วงง่วงไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยไปละไปละไปละ ธนูจากใครใช่ไหมไปละดีกว่า เฮ้ยเดินกลับบ้านดีกว่าเรา